ขวางเรา ยายก็ไม่ได้ดูนะ รถมันก็ร้องอยู่ เซ็นเซอร์มันก็ทำงานอยู่แต่ยายไม่ได้ดูไง ไม่ได้ดูว่าเขา ยายรู้แต่ว่าเขามาแล้ว แต่คิดว่าเขาผ่านไปแล้วไง ที่ไหนได้ตูดจะขวางเทเลอร์อยู่ ตูดรถเขาอ่ะ เออ ขำแห้งพี่น้องเลย ตอนนี้มืดเร็วเร็วนะห้าโมงเองมืดเร็วจัง ห้าโมงเมื่อกับหกโมงเย็นเลย มันค่ำเร็วตอนนี้ สวัสดีทุกคนจ้า อย่าอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ จะพาไปกินข้าวอยู่บ้าน จะพาไปกินอะไรของแซ่บๆ ยายทำกุ้งดองตัวใหญ่ๆเลย ดองไว้ตั้งแต่เมื่อวานใส่ ตู้เย็นไว้ อย่างแซ่บเลยแหละ โอ้ พูดแล้วก็หิว พูดแล้วก็หิว เดี๋ยวพาไปกิน สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ ไม่รู้ไอ้นกมันมาจากไหนเยอะมากๆเลยเป็นร้อยตัวตกเย็นมาเป็นร้อยตัวเลยนะ วันนี้จะพาไปนั่งกินอยู่บ้านใจเย็นๆนั่งไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี อ้าวจะข้ามมาทำไมล่ะ โอ้ นกเป็นร้อยๆตัวเลยนี่ นกแร้งอ่ะ ไม่รู้มันจะมากินอะไรอ่ะ กาดำบ่ไม่ใช่นกแร้งสิกาดำบ่ เป็นร้อยๆเลยเลยร้อยหนึ่งมั้ง มันเกาะในสายไฟดำไปหมดเลย เยอะจริงๆ เอฟ ซี ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลยสักคนเดียว มีคนดูสี่คนไม่มีใครกดไลค์ให้สักคนเลยหานิ้วโป้งไม่เจอเหรอ หาที่กดไลค์ไม่เจอเหรอ เอฟ ซี ไม่มีใครกดไลค์ให้สักคนเลย มันเป็นไงมันตามบาย
บ่ห่างหลายอยู่
มันมันเป็นตาทิมบ่คิดว่า
บ่มันห่างหลายอยู่
บ่เพราะว่าหัวมันต่ำน่ะ หัวมันทิ่มลงมาไงยายก็เลยถามหลานชายว่า เห็นมันจอดรถมอง <laughs> ยายก็เลยบอกว่ามันจะขูดบ่มันจะส้นบ่ มันบอกว่าหางหลายอยู่มันว่า <laughs> จะถึงบ้านแล้ว <laughs> พอดีหลานชายมันจอดแอบให้ยายลงไงเมื่อกี้ ยายก็เลยถามว่าเพราะว่าถนนไอ้เส้นที่ยายวิ่งอยู่นี้มันต่ำกว่าเส้นที่ยายขับมาใช่ไหมมันจะสูงมันจะสูงแล้วก็มันก็เวลารถเราเลี้ยวลงมันจะหัวทิ่ม หัวทิ่มไอ้นั่นมันจะชนอ่ะคันชนมันอ่ะจะชนข้างล่างไงยายก็เลยถามว่ามันต่ำบ่ <laughs> มันสิส้นบ่ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อกดให้แต่ว่าสี่คนน่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆ ตายกดให้ยายสมรน่ะ หน้าแลหน้ากำหน้าฟอกพี่น้องเอ้ย ฮอดงานแล้วไปสิว่าจังใดอีกก็ว่ามาเด้อ รถก็ไม่ได้เอาไปล้าง โอ้ย อ่ามันห้องเบิ้ง เอาห้องเบิ้ง จะปล่อยมันร้อง อ้าว โอ้ยกลัวแต่เราบ่เบรก มันกลัวแต่เราไม่เบรกนะ เอฟ ซี ชนบ่เดี๋ยวสิเบิ้ง มันคือห้องดังแท้ โอ้ห่างตั้งเยอะ มันก็ร้องลั่นเลยมันกลัวเราชนไงมันก็เลยร้องให้ ยาย ยายมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ ได้ของมาหลายคักพี่น้องไปเดินตลาดมาเมื่อกี้นะ อืม เมื่อกี้นะ ยายไม่เคยลืมล็อกบ้านแต่ทำไมวันนี้ลืม ยายดีนะยายขับวนไปทางนี้ กุญแจกุญแจล็อกบ้านอยู่ตรงนี้ แต่ยายก็ไม่ได้เห็นหรอก ทีนี้ยายนึกได้ว่าเดี๋ยวยายจะมากินกุ้ง กินกุ้ง ดอง กุ้งดองน้ำปลาเออ ยายก็เลยบอกเออเดี๋ยวกลับไปเอากุ้งออกจากช่องฟิตก่อน เพราะว่ายายแช่แช่ก่อนจะไปประมาณครึ่งชั่วโมงเอ้ยประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วใช่ไหมในช่องฟิตกลัวมันแข็ง ยายก็เลยโอ๊ยเดี๋ยวกลับไปบ้านไปเอากุ้งออกก่อนอ้าวที่ไหนนะมาถึงหน้าบ้านรถ จอด ประตูไม่ได้ล็อกพอมอพอพอไม่เห็นประตูไม่ได้ล็อกอ้าวกุญแจวางอยู่นี่อยู่ในรถ โอ้ยไม่เคยสับเพร่าเลยถ้าสมมติว่าไปหลายวันตายกลับมาเหลือแต่บ้านโล่งโจ้ง ตายแน่ ห้องนอนห้องหยังก็เข้าได้เบิดเพราะว่ายายไม่เคยล็อกห้องนอนด้วยเปิดตรงนี้ก็เข้าได้ทุกห้องเลยไง ห้องยายจะเปิดไว้ทุกห้องเลยไง ดีนะ กลับมามาเอากุ้งออกจากช่องฟิตเพิ่น ที่ไหนได้ประตูบ่ได้ปิดบ่ได้ล็อกบ่ได้หยังเลยน้องเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านสักคนเขาไม่ได้มาสนใจบ้านยายอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไปขายของเขาน้องอีกคนหนึ่งเขาก็เดินไม่ได้เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วหน้าบ้านไม่ได้หันไปหาเขาด้วยหน้าบ้านยายหันไปหนีคนอื่นไม่มีใครใครไปใครมาเขาก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วยหน้าบ้านยายมันหันมาทางนี้บ้านพี่น้องมันอยู่ทางนู้นอืมใครจะเดินมาบ้านยายก็ไม่รู้เข้าออกเขาก็ไม่เห็นเขาสิขนไปเบิดบ้านได้เขาก็บ่เห็น เออขย้อนแต่โชคดีกลับมาเฮือนพี่น้อง ถ้า